เจ็ด บี เอส Marketing Max Nobody Service หนึ่ง Product บริการซักอบรีดครบวงจร รับส่งผ้าถึงบ้านบริการเอ็กเพรสด่วน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง Price คิดราคาตามน้ำหนักผ้า เช่น กิโลกรัมละ จุดจุดจุด มีแพ็กเกจรายสัปดาห์ รายเดือน ค่าบริการรับส่ง คิดตามระยะทาง สาม Price รับออเดอร์ผ่านเว็บไซต์ แอป ไลน์ มีบริการรับส่งผ่าน Grab หรือพนักงานของบริษัท สี่ โปรโมชั่น โปรเปิดร้านใหม่ลดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรวันพิเศษ เช่น ซัก ห้า กิโลแถม หนึ่ง กิโล ระบบสะสมแต้มแลกรางวัล ห้า People พนักงานซักรีดมืออาชีพ คนขับรับส่งผ่านการอบรมมาตรฐานบริการ ฝ่ายบริการลูกค้าคอยดูแลตาม ตอบคำถาม Process รับออเดอร์ รับผ้า ซักอบรีดส่งคืน มีการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน ใช้ระบบติดตามสถานะงาน Present Good Evidence ถุงผ้าแบรนด์สำหรับส่งผ้า ใบเสร็จ บิลพร้อมรายละเอียดบริการ เครื่องแบบพนักงานและความสะอาดของจุดบริการ ขยายความจากข้อย่อยสอง สอง Price คิดราคาตามน้ำหนักผ้า เช่น กิโลกรัมละ จุดจุดจุดบาท มีแพ็กเกจรายสัปดาห์ รายเดือน ค่าบริการรับส่งติดตามระยะทาง ต้นทุนต่อกิโล โดยประมาณ รายการต้นทุนน้ำไฟ สี่ บาท ผงซักฟอกน้ำยา สี่ บาท ค่าแรงซักพับ แปด บาท รวมคร่าวๆ สิบหก บาท แพ็กเกจนี้ หนึ่ง กิโลกรัม สอง ครั้ง สามร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง Basic ยี่สิบ กิโลกรัม สี่ ครั้ง ห้าร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อครั้ง พรีเมียม ยี่สิบ กิโลกรัม ซักรีด แปดร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยสิบสองจุดห้า บาทต่อครั้ง ตารางราคาเบื้องต้นซักรีด รายการซักอบพับซักรีด เสื้อกางเกง สิบห้าถึงยี่สิบ บาท ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ผ้าห่ม ผ้านวม แปดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นกิโล สามสิบ บาท ถึง สี่สิบ บาทต่อกิโล ห้าสิบ บาทกับหกสิบ บาทต่อกิโล ค่าบริการรับส่ง ระยะทางค่าส่งไปกลับ ศูนย์ถึงสอง กิโลเมตร ฟรี สองจุดห้า กิโลเมตร ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาท ห้าถึงสิบ กิโลเมตร สี่สิบบาทถึงห้าสิบบาท สิบ กิโลเมตร ตามตกลง
วิเคราะห์สวอตธุรกิจโนบอดี้ จุดแข็ง โนบอดี้มีจุดเด่นในเรื่องการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว มีบริการรับส่งผ้าถึงหน้าบ้าน ช่วยลดภาระให้กับลูกค้า มีบริการซักรีดแบบด่วนเอ็กเพรสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็ว มีระบบติดตามงานซัก ช่วยเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพของบริการ อ่อน เป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น ยังไม่มีฐานลูกค้าประจำ ต้องพัฒนาระบบหลังบ้าน มีคู่แข่งรายใหญ่ เช่น แกร็บ หรือ ไลน์แมน ที่มีระบบการจัดการดี มีต้นทุนคงที่ เช่น ค่าแรงพนักงาน ค่าผ้า ค่าไฟ และค่าอินเทอร์เน็ตสูง โอกาส ไลฟ์สไตล์ของยุคใหม่ที่มีเวลาจำกัด ความนิยมของการซักรีดด่วนสูงขึ้น มีแนวโน้มเติบโตสูง เทรนด์รักสะอาด ใส่ใจสุขภาพ คู่แข่งซักรีดยังไม่แข็งแกร่งในระดับเจาะกลุ่มเป้าหมายรายกลุ่ม มีช่องทางในการขยายตลาดได้ อุปสรรคคู่แข่งในตลาดซักรีดด่วนอาจเพิ่มจำนวนมากขึ้น รายย่อยอาจมีฐานลูกค้าเดิม ทำให้แข่งขันด้านราคาและโปรโมชั่น ต้นทุนค่าใช้จ่ายสูง โอกาสเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมัน ยังต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณภาพการบริการต่อกลุ่มลูกค้าใหม่ การวิเคราะห์ เอส ที พี ธุรกิจโนบอดี้ การแบ่งส่วนตลาด แบ่งลูกค้าออกเป็นกลุ่มย่อยตามลักษณะต่างๆ ประชากรศาสตร์ นักศึกษา พนักงานออฟฟิศ ครอบครัวในตัวเมือง แม่บ้าน คนที่ไม่มีเวลาซักผ้า ภูมิศาสตร์ คนในเขตเมือง ชุมชนที่พักอาศัยหนาแน่น ใกล้มหาวิทยาลัย หอพัก คอนโด พฤติกรรม ใช้บริการซักรีดประจำ ใช้บริการเฉพาะบางช่วง เช่น ฤดูฝน ต้องการความสะดวกรวดเร็ว จิตวิทยา ไลฟ์สไตล์เร่งรีบ ยินดีจ่ายเพื่อความสะดวก ใส่ใจความสะอาด กลิ่นหอม เป้าหมาย พนักงานออฟฟิศ คนวัยทำงานในเมือง นักศึกษาในมหาวิทยาลัย ครอบครัวในเขตเมือง เหตุผลในการเลือก ต้องการบริการรายเดือนหรือเหมาเป็นรอบ ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพ ความสะอาด มีกำลังซื้อและพร้อมจ่ายเพื่อความสะดวก มีเสื้อผ้าทำงานที่ต้องการรีดเรียบสะอาด เป็นกลุ่มที่ใช้บริการซักรีดเป็นประจำ ต้องการบริการที่รวดเร็วและไว้ใจได้ มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและอุปกรณ์ซักผ้า สนใจโปรโมชั่นหรือการบริการที่ราคาย่อมเยา การวางตำแหน่งจุดยืนของแบรนด์ สะดวกรวดเร็ว คุณภาพซักสะอาด กลิ่นหอม รีบเรียบ เข้าถึงง่าย สิ่งที่ทำให้แตกต่าง คุณภาพการซัก ความรวดเร็วสะดวก ซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการรับส่ง ราคาสมเหตุสมผล โปรโมชั่นและแพ็กเกจ